เฮ้ยสูสีอะนี่
สูสีโอ้
โดนว่ะเพื่อน ไม่โดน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 เฮ้ยเฮ้ย
หน้าซีดจัดเลยตอนเนี้ย
ฮัลโหลหน้าซีดจัดเลยเพื่อน
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
โอ้ยทำไมฝั่งนี้เยอะกว่าวะ
สุดท้ายแล้วถึงคนเท่ายังไงพวกมึงก็ไฟชนะอยู่ดีเว้ยขอแค่เล่นไปในทิศทางเดียวกันเว้ยข้าได้หิ้วศพข้าได้หิ้วศพ
นี่แหละนี่แหละผู้นำ
ขอขอแค่พี่อย่าร้องพอ
ฟ้า
วิปเปอร์วิปเปอร์
ฟ้า
ให้ให้มันกำลังบูมกันอยู่มันกำลังบูมกันอยู่
บูมบูมน้องๆหน่อยบูมน้องๆหน่อยฟ้า
พี่ต๊อดมาบูมให้หน่อยได้ไหมเข้าวอเข้าวอเจ็ดเก้าเจ็ดมาหน่อย
ไม่ไม่ไม่ได้น้องไม่ได้ไม่ได้เอาง่ายๆมึงโชว์ไปเลยมึงโชว์ไปเลยมึงโชว์หน่อยมึงมึงหัวแหละเออเอาหน่อยดิ
โชว์บูมไปเลยโชว์บูมไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลลงลงมารวมนี่บูมทีมหน่อยมา
เออกูรับไปเยอะกูรับไปเยอะกูรับไปเยอะชนะเดี๋ยวกูมีแบ่งพวกมึงอยู่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยฝั่งมึงแม่งมีชักนมด้วยว่ะ
เฮ้ย
ลงมาปุ๊บแม่งขับมาปุ้มบัมปุ้มบัม
ไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวละ
อะไรนะ
มันดูแลน้อยๆจังวะ
กูมีแค่สามสิบ
เยอะกว่าอีกเยอะกว่าอีก
อ๋อยังไม่ลง
เพราะฉะนั้นไฟเนี้ยห้ามแพ้มึงเล่นแบบไหนชนะมึงเล่นแบบเดิมแล้วก็ที่แบบไอ้เฟิร์สที่เปิดให้ดูเมื่อกี้อย่าทำแบบนั้นนะกูขอขอให้ทุกคนอุ้มแล้วก็อย่าโลกเว้ยมีสติกันเยอะๆแค่นั้นฮิโรชิโซมิโตะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
โอ้โห
ไม่ได้เก่งพี่อะไรไม่เฮ็ดคุยเลย
โอ้โห
สู้นะสู้นะถ้าชนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำพี่พี่ฟ้าพี่
มึงไอ้เหี้ยอันนี้มันเก่งกันจริงหรือ
โอ้โห
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ตอนอย่างเงี้ยเนาะไม่มีใครกลัวใครอย่างเงี้ยมัน
มันจะตีกันวะเนี่ย
ทอมจนลืมกินน้ำหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
น้ำผมก็กินนี่ไง
โอ้ย
อืมมันเป็นจอดซ้ายขวา มันเจอกันยังวะเนี่ยดูไฟฟ้าที่มันดูทางไฟฟ้าดีกว่า
เดี๋ยวมันก็เจอกันนะง่ายมีกลิ่นเหมือนกันมีกลิ่นมาเขากำลังจะเจอกันเพื่อนกลิ่นแน่เขารู้กัน
กินแน่เขารู้กันเหรอเย็ดมันเอาคาแลนเลยเหรอวะ
เพราะมึงเอามือตีพ่อตีแม่ไงมือมึงเลยเป็นแบบนั้น
ได้เอ็กด้วยเอาแหละใครแพ้ไฟนี้แหละมึงเอาแล้วเพื่อนเหมือนเขามีเหมือนมีกลิ่นแล้วนะหน้ากลิ่นหน้าเพื่อน
ทำไมทำไมกลิ่นมันแรงจังวะตอนเราเล่นไม่เห็นมีกลิ่นแบบนี้เลย
เพื่อน เราจะไปอยู่ตรงไหนได้เนี่ยไอ้เหี้ย
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ กินแน่เขาได้กินกันเหรอตระกูลแน่เขาได้ฝันดีนะครับทุกคนอู้ไปแล้วเหรอคุณบีม
เห็นไม่หมดว่ะเพื่อนฝั่งนี้แป๊บนึงนะ เนี่ยแหละน่าจะเห็นแบบหลวงที่สุดแล้วเพื่อน เน้นซูมเอาเน้นซูมเอา อุ้ยลงแล้วว่ะ ลงแล้วว่ะ
โอ้ฮิโรชิเยอะจัดเลยโอ้มึงดูดิมันชน ล้มหมดเลย
มันโดนชนมา
เสียพ่อเสียแม่มึงอะอีแม่
ดูพี่ฟอร์ดเราดิ ใครรับหน้าที่ไอ้ฟอร์ดอะลำบากนะ
โอ้ยใครอ่ะไอไอไอเหี้ยคันนั้นใครอ่ะไอ เทสลา
ทำไมวะ
เฮ้ยสูสีอะนี่
สูสีโอ้
โดนว่ะเพื่อน ไม่โดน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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะมากเยอะมากลีลีลีไปฮิโรชิ อู้ฮิโรชิเป็นกองทัพ ฮิโรชิ
สูสีจัดเลยตอนเนี้ย เฮ้ยเพื่อนมึงได้เนี่ยกูบอกให้ว่ามึงได้มึงได้ มึงได้ มึงได้ ได้ปะวะ
ได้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  ไหวอยู่ เสียวเสียวว่า ขาล้มเป็นผักเป็นปลา ใจมันมันฝ่อแล้วโดนเมาหมัดแล้ว
สูสี สูสี
โอ้ฮิโรชิขวามือโคตรเยอะไอ้เหี้ย โดนโดนเป็นผักเป็นปลาเลย
สูสีสูสีสัสๆเลย โอ้ยยังสูสีอยู่อะเนี่ยโอ้เพื่อน
ว่า ไอ้เหี้ยไม่ดำหายไปไหนวะ เหมือนไอ้สีขาว ไหวอยู่เพื่อนเชื่อมั่นดิ โอ้มันเอาศพออกไปแล้วอีกว่ะ ไม่มันชอบเล่นเอาศพออกกันวะเนี่ย ไปแล้วเนี่ย โอ้
เพื่อน
ว่า โดนเหรอวะ โอ้โห ชิบหาย
เขาบอกว่าคนชักว่าวมือจะเหม็นแล้วก็ลอกไม่เชื่อพี่ลองดมดูมึงชักหรอถึงดม
โดนอาการออกหน้าซีด เฮ้ยล้างหน้าหน่อยหน้าซีด
หน้าซีดจัดเลยตอนเนี้ย
หน้าซีดจัดเลยเพื่อน
ใครตีกันหน้าห้างหมอลำวะนะ
โดนกี่เอ็มวะเนี่ย ห่วย
คุยตัดภาพไปตอนที่ไอ้เฮียฟ้าบอกว่ารับเลยพี่ผมมั่นใจ มั่นใจไหมเลยไอ้เฮีย คุยเฮ้ยยังยังสูสีอยู่ดูดิสูสีอยู่สูสีอยู่
หายหมดเลยเนี่ย เฮ้ยหมึกแน่ว่ะหมึกแน่ออกโรงว่ะเอ้ยไม่ใช่หมึกแน่ ฟ้าแน่ฟ้าเอ้ยไม่ใช่แจ็คแน่
ไปแล้วดิดิดิแจ็คแน่ไปแล้ว
เกียงเติบ ไปเคียงกันดีกว่าเพื่อน <laughs> ใครวะหน้าฟูเฮดดีอ่ะ มือแตก <laughs> มันบอก
มันออก เหมือนไอ้ฟ้ามันออกได้นะเราโทรหามันเด่นเด่นมึงบอกว่ามึงไอ้นี่
เฮ้ยให้มันยิงดิให้มันยิงดิไอ้เปียกอะมันอยากเล่นมันอยากเล่น
ได้มันไม่ได้ยิง
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย